ลุกค่ะ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผู้หลงไหลในเกมหมากรุกทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับมิสเตอร์ Smile สบายสบายครับผม วันนี้ก็มีหมากกลต้นฉบับหอสมุดวชิรญาณมาให้ชมกันอีกเช่นเคย ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้มิสเตอร์ Smile กันอย่างท่วมท้นในทุกๆคลิปกันเลยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปบ้างกระผมขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ยินดีปรับปรุงแก้ไขครับผม และขอรับรองว่าจะพยายามก๊อปปี้ต้นฉบับไม่ให้ตกหล่น เพื่อให้พี่น้องได้เพลิดเพลินและเพิ่มพูนความรู้กันอย่างถูกต้องตามหลักที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ถ่ายทอดไว้ให้ดีที่สุดนะครับ คลิปนี้มีกล อะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับผม มาชมกันต่อนะครับ กลนี้คือกลที่ 11 ชื่อขุนเข้าถุงอย่างที่ 1 นะครับ ขุนเข้าถุงนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไร 1 ทีหนี 2 ทีไล่นะครับ ในหนังสือบอกไว้นะครับ ขุนเข้าถุง 1 ทีหนี 2 ทีไล่ ไปชมกันเลยครับ ในกระดานนะครับผม พี่น้องจะเห็นว่าขุนดำนั้นเป็นไงครับ อยู่ตัวเดียวโดเดนะครับผม แล้วก็ติดริมตา8เลยนะครับ กอ8เลยนะครับผม ฝ่ายไล่หมากขาวก็จะมีขุนมีเรือเบี้ยหงาย2ตัวนะครับ แล้วก็เม็ดอีก1ตัวนะครับผม เตรียมที่จะ รุกขุนให้มอดม้วยมรณาไปในทันทีนะครับ1ทีหนี2ทีไล่นะครับผม ขุนเข้าถุง มาดูว่ามันจะเข้าถุงยังไงนะครับผม พี่น้องลอง พิจารณาดูครับ พอมองออกแล้วใช่ไหมครับผม เรามาเริ่มเดินกันเลยนะครับ ขุนเข้าถุงนี่บางที ถ้าเราเห็นแบบลักษณะที่การยืนแบบนี้ก็จะเหมือนกับว่า ไล่มากันจนสุดแล้วครับผมขุนหนีขุนดำหนีจนสุดแล้วครับตอนนี้ว่าถึงทีประเด็จศึกนะครับมาดูลีลาประเด็จศึกว่าถ้าเราเป็นขาวนะครับเราจะประเด็จศึกได้อย่างไรให้รวดเร็วที่สุดนะครับในหนังสือคือขุนเข้าถุง1ทีหนี2ทีไล่ไปชมกันเลยครับ ลุก ลุก จนนะครับนี่1ทีหนี2ทีไล่ ขุนเข้าถุงเห็นไหมครับผมลองดูใหม่นะครับผม บางทีถ้าเกิดมือใหม่ๆเนี่ยบางทีเราไม่รู้จะทำอะไรบางทีเราก็ลืมเรือไปด้วยซ้ำไปนะครับบางทีมือใหม่ของเราเนี่ยด้วยความเป็นมือใหม่นะฮะ บางทีเรามีเรือหนึ่งลำแต่เราก็ลืมไปเอ๊ะเรามีเรืออยู่นะ บางทีเราใช้เบี้ยหงายกับเม็ดไล่ขุนไปนะครับจนติดขอบ ชายแดนละติดริมกระดานละ บางทีไล่เพลินๆแล้วก็ นึกอะไรไม่ออกนะครับ เราก็ ถ้าเราฝึกกลตรงนี้ไว้นะครับเราก็สามารถหยิบมาใช้ได้ทันทีนะครับผม คุณขาวเปิดมาที่ ขอ3หรือ ขอ2ก็ได้นะครับคือเปิดให้เรือ สามารถ ออกมาได้นะครับผมเปิดรุกทันทีนะครับเปิดรุก ขุนมีทางไหนไปได้บ้างครับ ไม่มีเลยนะครับบางนี้ก็ติดเบี้ยบางนี้ก็ติดทั้งเรือทั้งเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้น มาที่ขอ7ได้ตาเดียวนะครับผม มาแบบนี้ปั๊บ เรือได้ทีก็รุกทันที จนทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับนี่ ขุนเข้าถุง อีกรอบนะครับผม อันนี้ก็จะไม่ยากนะครับ เบสิกง่ายๆนะครับผม ลุก จนขุนเข้าถุงนะครับพี่น้องก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผม เรามาชมกันต่อนะครับกลนี้กลที่20นะครับกลที่20ก็ไม่มีชื่อกลเหมือนกันนะครับผม การตั้งหมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับมี เต็มกระดานเลยครับผม ท่านบอกว่า1ทีหนี2ทีไล่นะครับผม กลที่20นะครับ ไปชมกันเลยครับ พี่น้องลองดูครับลองพินิจพิจารณาดูครับผม ฝ่ายขาวก็มี ขุนม้า2ตัวเรือ2ลำนะครับแล้วก็คน1ตัว เบี้ยหงาย1ตัว ฝ่ายดำก็ มีขุน มีคน2ตัวเรือ2ลำนะครับผมแล้วก็เบี้ยหงาย2ตัวเบี้ยคว่ำ1ตัวนะครับ พี่น้องลองพิจารณาดูครับผมขุนดำนั้นตกอยู่ในวงล้อมนะครับอยู่กลางกระดานเลย คล้ายๆตกอยู่ในวงล้อมของขาวนะครับแล้วก็ ขาว ได้เปรียบนิดหนึ่งก็คือม้า2ตัวยังอยู่ครบนะครับส่วนดำนั้นม้าหายไปแล้ว พี่น้องลอง พิเคราะห์ดูครับผมขาวเดินก่อนครับผม เอาแล้วนะครับผมกลนี้มีหลายมุมนะครับผมมีหลายมุมมากๆเดี๋ยวเรามาดูเอาตามแบบฉบับของครูบาอาจารย์ก่อนนะครับผมตามแบบฉบับของครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ กลที่20นะครับผม ตามแบบครูบาอาจารย์บอกว่า1ทีหนี2ทีไล่เรามาดูกันนะครับผม ลุก จน นะครับ นี่ ตามแบบในหนังสือเลยนะครับผมในหนังสือบอกว่า อันนี้คือเล่มเฉลยนะครับของบอพยัคฆ์นะครับผม ท่านบอพยัคฆ์นะครับเฉลยแล้วก็เขียนไว้ละเอียดเลยนะครับผม ท่านให้ประมาณนี้นะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูกันนะครับทีนี้เราวิเคราะห์กันดูนะครับผม สังเกตเห็น คือถ้าเราสังเกตเห็นตรงนี้ก็คือว่าขุนดำมาตกอยู่ในวงล้อมใช่ไหมครับจริงๆแล้วถ้าเกิดขาวเดินก่อนนะครับ เราใช้ม้าเป็นไงครับ ม้ารุกเข้าไป ขุนดำหนีไปไหนได้บ้างครับ จบเลยนะครับลุกคาดด้วยนะฮะลุกคาดอีกต่างหาก นะครับ ขุนดำก็ จะกินเรือก็ไม่ได้นะครับกินเรือก็ เรือผูกกันอยู่นะครับผม จะกินเบี้ยหงายม้าก็ผูกอยู่นะครับ ม้าก็ผูกอยู่ จะหนีไปทางนี้ไม่ได้เพราะมีทั้งเรือทั้งโคน ล็อกไว้อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น จริงๆแล้ว จนตั้งแต่ม้าเลยครับผม ทีนี้ถ้าตามแบบฉบับนะครับท่านบอกว่า ย่อเรือมาเพื่อที่ว่าจะให้เห็นชั้นเชิงนะครับผมชั้นเชิงว่าเอ๊ะ ล่อให้ขุน ลงหลุมนะครับขุนลงบ่อขุนลงหลุมเนี่ยทำไงนะครับผม ใช้ขุนกิน แล้วก็ม้าซ้ำนะครับลุกจน นี่นะครับ แต่ถ้าพี่น้องบางท่านอาจจะบอกว่าอันนี้คือตามแบบฉบับครูบาอาจารย์นะครับผม พี่น้องบางท่านอาจจะบอกว่าถ้าเรือผุบลงมานี่ใช่ไหมครับ ฝั่งดำอาจจะใช้เรือตัวนี้กินเรือนี่ก็ได้ใช่ไหมครับ หรือ ใช้เบี้ยกินก็ได้ใช่ไหมครับมันมีช่องออกหลายทางนะครับผมนี่พี่น้องก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับผมอันนี้เอาตามแบบฉบับของครูบาอาจารย์ก่อนนะครับผมนี่คือกลที่20นะครับกลที่20ไม่มีชื่อกลนะครับผมเพียงแต่ว่าผมเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับเลยเอามาให้พี่น้องได้วิเคราะห์กันดูนะครับผม
ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับหมากกลชุดนี้หากพี่น้องชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการชมกลต่อๆไปมิสเตอร์ Smile จะนำกลเด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ